สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP Gold นะคะ ไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในหัวข้อดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะ เพราะว่ามีการคาดว่าเฟดเนี่ยจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้น แล้วก็ตลาดเนี่ยเริ่มที่จะมีการคลายความกังวลลงเล็กน้อยเกี่ยวกับตัวโอไมครอนนะคะ กดทองให้มีการดิ่งลงมาทำ lower low ค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูราคาทองคำกันนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองคำก็มีการทำนะคะ ลงมาทำ lower low นะคะ โดยที่มีปัจจัยนะคะที่เข้ามากดดันนะคะ โดยที่ปัจจัยกดดันหลักๆเลยก็มาจากการที่คุณพาเวลมีการแถลงต่อสภาคองเกรสทั้ง2วันนะคะ แล้วก็คุณพาเวลได้มีการส่งสัญญาณนะคะ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้น หรือว่าการทำ tapering ที่เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เลยส่งผลนะคะให้สกุลเงินดอลลาร์ค่ะ เริ่มมีการแข็งค่ากลับขึ้นมานะคะ โดยที่สกุลเงินดอลลาร์นะคะ เมื่อวานนี้มีการแข็งค่าอยู่ที่ระดับ 96.12 นะคะ นี่ก็เริ่มที่จะมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาหลังจากที่มีการพักตัวลงมานั่นเองนะคะ ก็คุณพาเวลนะคะได้มีการส่งสัญญาณนะคะที่จะยุติโครงการนะคะซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือว่าตัว QE นะคะ แล้วก็มีการคาดการณ์กันค่ะว่าจะมีการปูทางนะคะให้มีการรีบปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ โดยที่ก่อนหน้านี้นะคะทางด้านผลของการประชุมเดือนพฤศจิกายนนะคะ เฟดนะคะมีการประกาศปรับลดวงเงิน QE เดือนละ 15,000 ล้านนะคะ แล้วก็ เมื่อวานนี้นะคะที่คุณพาเวลแถลงนะคะ 2 วันก่อนเนี่ยที่มีการแถลงนะคะต่อสภาคองเกรสค่ะชี้นำนะคะว่าอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึงเดือนละ 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนั่นก็คือปรับเป็น2เท่านั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้คุณพาเวลก็บอกว่าจะต้องมีการพูดคุยกันในเรื่องนี้ในการประชุมนะคะวันที่ 14-15 ธันวาคมนะคะนี่ก็เป็นสัญญาณหนึ่งนะคะที่เราจะต้องติดตามกันนะคะว่าการประชุมรอบนี้น่าจะมีความสำคัญแล้วก็น่าจะส่งผลต่อการสวิงตัวของราคาทองคำนั่นเองนะคะ พอพูดแบบนี้ค่ะส่งผลให้ดอลลาร์นะคะเริ่มที่จะมีการแข็งค่าขึ้นมาแน่นอนค่ะว่าดอลลาร์มีการแข็งค่านะคะก็ทำให้ราคาทองคำนะคะโดนกดลงมาเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ Goldman Sachs นะคะก่อนหน้านี้เนี่ย Goldman Sachs ได้มีการออกมาคาดการณ์อยู่แล้วนะคะว่าเพิ่มคาดการณ์นะคะว่าเฟดเนี่ยจะมีการปรับนะคะการทำ QE เนี่ย จำนวนลดจำนวนปริมาณนะคะก็คือเป็น 30,000 แล้วก็มีการคาดการณ์กันหลังจากที่คุณพาเวลพูดไปเมื่อวันก่อนนะคะว่า จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 3 ครั้งนะคะเป็นคาดการณ์กันเป็น 100% เลยนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่คุณพาเวลจะพูดเนี่ยคาดการณ์กันอยู่ที่ 90% ว่าน่าจะมีการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ในปีหน้าเนี่ย3 ครั้งที่ 90% นะคะแต่พอคุณพาเวลพูดเนี่ยปรับเพิ่มเป็น 100% เลยที่จะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยในปีหน้าถึง 3 ครั้งนะคะนี่ก็เป็นปัจจัยที่เข้ามากดนะคะในส่วนของราคาทองคำค่ะแล้วก็ ในส่วนของตลาดหุ้นนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยตลาดหุ้นมีการปิดเขียวนะคะถือได้ว่าสดใสเลยนะคะเพราะว่าจากทางด้านของนักลงทุนค่ะมีการคลายความกังวลกันลงมาเล็กน้อยนะคะจากทางด้านของ JP Morgan Chase นะคะที่มีการออกรายงานระบุว่า ตลาดนะคะมีการปั่นป่วนอยู่ณขณะนี้เนี่ยเพราะว่าสาเหตุมาจาก โควิดนะคะสายพันธุ์โอไมครอนนะคะที่มาสั่นตลาดนั่นเองนะคะแล้วก็ทางด้านของ JP Morgan Chase นะคะได้มีการพูดว่าแม้ว่าโอไมครอนเนี่ยจะมีการระบาดเร็วกว่านะคะแต่รายงานเนี่ยก็บ่งชี้นะคะว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยมีความรุนแรงน้อยกว่าซึ่งสอดคล้องกับรูปแบบของวิวัฒนาการนะคะของไวรัสในอดีตหรือว่าตัวเดลต้านั่นเองนะคะเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยนะคะที่เข้ามากดดันต่อราคาทองคำแล้วก็ไปหนุนในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงนะคะซึ่งเป็นการส่งสัญญาณค่ะว่าการแพร่ระบาดเนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรง อย่างที่เราคาดการไว้นะคะอันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นจากทางด้านของนักวิเคราะห์ของ Morgan Chase นะคะก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มนะคะมองว่าตัวโอไมครอนเนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่เราคาดแต่ยังไงก็ตามเราคงต้องรอดูการแถลงนะคะจาก WHO นะคะว่า ตัวนี้เนี่ยจะมีความรุนแรงหรือไม่เพื่อรุนแรงมากแค่ไหนนะคะจากทางด้านของ confirm จากทางด้านนั้นนะคะถ้าเกิดว่าออกมาไม่ได้รุนแรงจริงๆหรือว่าออกมาการแพร่ระบาดอาจจะติดเชื้อได้เยอะขึ้นแต่ความรุนแรงน้อยลงจริงๆเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำแล้วก็ไปหนุนในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงนะคะอันนี้ก็คือ ผลนะคะปัจจัยที่เข้ามานะคะกดในราคาในส่วนของราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะมีอีเวนท์ที่เราจะต้องติดตามนะคะก็คือในส่วนของการประกาศนะคะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่าตัวเลข Non-Farm ที่จะมีการประกาศในทุกๆต้นเดือนนะคะซึ่งวันนี้ค่ะในช่วงของเวลา สองทุ่มครึ่ง นะคะจะมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่าตัว Non-Farm นะคะซึ่งตัวเลขเดิมนะคะมีการ คาดการณ์นะคะว่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นซึ่งก็น่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำนะคะบวกกับอัตราการว่างงานค่ะตัวเลขเดิมอยู่ที่ 4.6 นะคะคาดการรอบนี้เนี่ย น่าจะอยู่ที่ 4.5 ซึ่งก็น่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำเพราะฉะนั้นไฮไลท์ของคืนนี้นะคะ สองทุ่มครึ่งเราคงต้องคอยติดตามเพราะว่าตัวเลขนี้ค่อนข้างจะส่งผลต่อการสวิงตัวของราคาทองคำนะคะแล้วก็ขยับไปในช่วงเวลา 4 ทุ่มนะคะมีเป็นยอดคำสั่งซื้อสินค้าโรงงานนะคะตัวเลขเดิมเนี่ยอยู่ที่ 0.2% คาดการรอบนี้มองว่าน่าจะดีขึ้นที่ 0.5% นะคะก็ถ้าเกิดออกมาตามคาดก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำนะคะตัวสุดท้ายค่ะ 4 ทุ่มนะคะเป็นดัชนีภาคการบริการของ ISM นะคะตัวเลขเดิม 66.7 ค่ะตัวเลขคาดการอยู่ที่ 65 นะคะถ้าเกิดออกมาตามคาดก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนะคะนี่ก็คือตัวเลขนะคะที่เราต้องติดตามคืนนี้นะคะไฮไลท์น่าจะอยู่ที่ สองทุ่มครึ่งนะคะตัวเลขอัตราการว่างงานแล้วก็ตัวเลข Non-Farm อันนี้ก็มองลบกับราคาทองคำคงต้องลุ้นในช่วง สองทุ่มครึ่งว่าตัวเลขจะออกมาตามคาดหรือไม่นะคะแล้วก็ วันนี้นะคะเราจะไปดูในส่วนของทางด้านเทคนิคนะคะวันนี้อาจารย์ปุ้ยก็ยังคงติดภารกิจอยู่นะคะ อาจารย์ปุ้ยยังคงติดภารกิจอยู่แต่ก็ฝากนะคะมานะคะเราจะไปดูในส่วนของทางด้านกราฟเทคนิคอันนี้เป็นกราฟ day นะคะเราจะเห็นได้ว่า ทองคำในส่วนของกราฟ day เนี่ยจะมีการ ลงมานะคะอยู่ใกล้บริเวณแนวรับแล้วนะคะซึ่งแนวรับเนี่ย ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณ 1,770 เหรียญถึงบริเวณ 1,761 เหรียญที่ลงมา test เมื่อคืนนะคะนี้ก็เห็นได้ว่าราคานะคะเริ่มที่จะเข้าใกล้บริเวณแนวรับกลุ่มแนวรับแล้วนะคะราคาต่อไปจะเป็นภาพถัดไปนะคะเราจะไปดูใน time frame ที่เล็กลงนะคะว่าราคาทองคำนะคะวันนี้เนี่ยเรามีมุมมองยังไงนะคะเดี๋ยวภาพถัดไปค่ะอันนี้ก็คือ time frame เล็กลงมาก็คือ time frame 1 ชั่วโมงนะคะเราจะเห็นได้ว่า ราคาทองคำนะคะเริ่มที่จะมีการขยับตัวลงมานะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เข้าใกล้บริเวณแนวรับมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะจากที่ ถ้าเรามองเห็น RSI นะคะที่อยู่ด้านล่างนะคะเราจะเห็นได้ว่ากรอบของการพักตัวตรงนี้นะคะก้อนของการพักตัวตรงนี้เนี่ยราคานะคะมีการทำ lower low นะคะเดิมเนี่ย low อยู่ที่ 1,770 เหรียญนะคะแล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีการมาย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะบริเวณ 1,761 เหรียญเนี่ยทำ lower low แต่ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดู RSI นะคะตรงนี้เนี่ยจะเกิดสัญญาณนะคะ bullish divergence ขึ้นนะคะซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการเคลียร์สัญญาณนะคะโดยที่ราคาเนี่ยมีการย่อต่ำลงมาแต่ oscillator เนี่ยไม่ได้ทำปรับตัวต่ำลงมาตามราคานะคะนี่ก็คือสัญญาณความขัดแย้งหรือว่าระหว่างราคากับ oscillator หรือว่าเป็นตัว ชี้นะคะว่าแรงขายมีแต่เริ่มแผ่วลงแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ในวันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องดูมุมมองนะคะของการย่อตัวนะคะแล้วก็เข้าซื้อนะคะแต่วันนี้เราคงต้องถอยนะคะในส่วนของแนวรับเนี่ยลงไปลึกสักนิดนึงเพราะว่าในส่วนของการประกาศตัวเลขนะคะวันนี้มีตัวเลข Non-Farm แล้วก็คาดการณ์กันว่า ตัวเลขเนี่ยจะมีการปรับตัวนะคะส่งผลในส่วนทางลบกับราคาทองคำนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ปุ้ยฝากในส่วนของแนวรับมานะคะ รับแรกนะคะอาจารย์ให้ไว้ที่บริเวณ 1,760 เหรียญนะคะถ้าเกิดว่า convert ออกมาเป็นราคาไทยนะคะเราจะเห็นราคาอยู่ที่ 28,000 นะคะ200 บาททองนะคะแล้วก็ถ้าขยับมารับถัดไป 1,750 เหรียญนะคะราคาไทย convert ออกมาจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 นะคะ 8,100 บาทนะคะขณะเดียวกันค่ะวันนี้นักลงทุนที่มีการซื้อไว้แล้วนะคะก็คงต้องรอลุ้นนะคะว่าวันนี้หากราคานะคะสามารถที่จะทะลุนะคะเส้น trend line สีแดงที่มีการตีเส้น trend line ตรงนี้มานะคะเราจะเห็นได้ว่าณขณะนี้เนี่ยราคาอยู่บริเวณ 1,771 เหรียญนะคะพยายามที่จะขึ้น test นะคะเส้น trend line ตรงนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้ราคามีการขึ้นนะคะยืน trend line ตรงนี้ได้เนี่ยโอกาสที่ราคาจะมีการปรับตัวขึ้นก็ค่อนข้างที่จะสดใสนะคะโดยที่แนวต้านนะคะวันนี้ต้านแรกเนี่ยเราดูอยู่ที่บริเวณ 1,785 เหรียญถ้า convert ออกมาเป็น ราคาไทยนะคะจะได้ที่ประมาณ 28,600 บาทนะคะถ้าเกิดว่าราคายังสามารถทะลุแนวต้านตรงนี้ไปได้ 1,785 เหรียญไปได้ต้านถัดไปค่ะ 1,795 เหรียญถึงบริเวณ 1,800 เหรียญตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะคะถ้าเกิดว่ามีซื้อมาแล้วราคาสามารถทะลุผ่านต้านแรกขึ้นไปได้ต้านที่2อาจจะต้องแบ่งขายทำกำไรออกไปนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีอีเวนต์สำคัญนะคะคืนนี้ที่รอเราอยู่ในช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่งแล้วก็คาดการณ์ตามตลาดเนี่ยมองว่าน่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังนะคะในส่วนของการประกาศตัวเลขสำคัญของคืนนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นักลงทุนที่มีการซื้อมาแล้วนะคะการ ปรับตัวขึ้นนะคะขึ้นเทสแนวต้าน 1,785 เหรียญถ้าราคายังไม่สามารถผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยอาจจะต้องแบ่งขายทำกำไรเก็บนะคะระยะสั้นนะคะเก็บกำไรเข้ากระเป๋าไปก่อนนะคะ รอการที่ ราคามีการประกาศนะคะข่าวสำคัญคืนนี้แล้วค่อยเข้าตลาดใหม่นะคะโดยที่ถ้าเกิดว่าแนวรับวันนี้นะคะเกิดว่าหลุด 1,750 เหรียญลงไปอาจจะต้องลงไปตั้งรับที่ค่อนข้างไกลนิดนึง 1,735 เหรียญตรงนั้นเลยนะคะเราก็หวังว่าราคาอาจจะไม่ได้หลุดแรงขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเงินบาทของไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะมี การอ่อนค่าค่อนข้างเยอะนะคะราคาไทยก็อาจจะไม่ได้ย่อลงมาลึกขนาดนั้นนะคะเอาละค่ะอันนี้ก็คือ ทั้งหมดนะคะที่อาจารย์ปุ้ยฝากมานะคะวันนี้นักลงทุนถ้าเกิดว่า รอนะคะก็คงต้องรอย่อนะคะรอย่อเข้าซื้อแล้วก็ขึ้นไปขายนะคะตามกรอบแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็คงต้องขอขอบคุณนะคะในส่วนของการติดตามรับชมนะคะแล้วก็นักลงทุนท่านใดที่มีคำถามนะคะก็สามารถที่จะทิ้งคำถามไว้ได้นะคะอาจารย์ปุ้ยถ้าเกิดว่างอาจารย์จะเข้ามาตอบคำถามให้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะพบกันใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ 8:50 น.เป็นต้นไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ